ณรงค์พล Motor ดัดโช้ค-แผงคอซ่อมมอไซค์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการดัด โช้ค-แผงคอของ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เรา เช็คดูคร่าวๆแล้ว ว่าระนาบมัน หนีไปหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาดัด ระระนาบกับแนวแกนโช้ค-แผงคอกันก่อนเลยครับ ระนาบก็คือว่าล้อหน้ากับบังโคลนหน้าเนี่ยครับถ้าดัดได้แล้วเนี่ยมันจะตรงกลางกันเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลยครับ อันนี้วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับ มัน มันแอ่นเนาะต้องกลับมาหน้าโก่งขึ้นครับเพื่อจะดัดให้มันได้ ได้แนวแกนโช้ค-แผงคอครับเมื่อกี้เนี่ยอีกฝั่งนั้นมันแอ่นไป วัดแล้ว ก็ต้องกลับหน้าครับเอาหน้าที่โก่งโก่งขึ้นเพื่อจะดัดให้มันแอ่นลง ให้มันได้ระนาบให้มันได้ แนวแกนโช้ค-แผงคอครับ รุ่นนี้ครับมันค่อนข้างจะแข็งนิดนึงครับ ต้อง กดหลายรอบหน่อยนะครับ ถ้ากดเลยครั้งเดียว แรงๆเลยก็ได้ครับ แต่บางครั้งมัน ขาดความมั่นใจนะ ตัดไปวัดไปครับเมื่อ เราเล็งดูด้วยสายตาแล้วพอใช้ได้เดี๋ยวเราเราเอาขึ้นมา บนแท่นวัดระนาบนะครับมาดูสิ มาตรวจสอบดูซิว่าเราที่เราดัดไปสักครู่เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างมัน มันได้มาได้ตรงไหนบ้างไม่ได้ตรงไหนบ้าง เราวัดดูเพื่อจะได้วางแผนในการดัดถูกครับว่าจะไปทางไหนดี เช็คฉากเช็คเวอร์เนีย เช็คระนาบ เมื่อเรารู้แล้ว เช็คแกน เช็คฉากของแกนแผงคอ เมื่อเราเช็ค หมดแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเป็นอะไร เราก็จะได้วางแผนในการดัดถูกครับ เรารู้แล้วว่ามันไม่ได้ฉากสำหรับ แกนโช้คเดี๋ยวเรามาดัดทางกันหน่อย ดัดทางให้มันได้ฉากครับช่วงหุบเข้าไปหน่อยนึง ก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับตัวนี้ บอกไว้ก่อนเลยครับ แต่ว่าผมก็ ดัดอัดเลยนะครับดัดอัดหน่อยเยอะหน่อย ดัดแรงๆหน่อยครับ ดัดเหมือนพวกเวฟพวกสแมัชสปาร์คมีโอนนี่ไม่มานะครับ มันเป็น พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะแข็งมาก ก็ต้อง อาจจะดัดหลายครั้งหรือใครดัดครั้งเดียวก็ต้อง กดแรงนิดนึงครับสำหรับอัดไฮดรอลิก เมื่อเรากดแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดดูซิ ว่ามัน เป็นไปอย่างที่เราต้องการให้ให้มันเป็นไหม ผมรู้สึกว่าโช้คมันแข็งมากดัดแล้วน็อตมันเหมือนจะยืดเยอะ เดี๋ยวเร่งน็อตหน่อยครับ น็อตถ้า เราเร่งน็อตแล้วเนี่ย ที่วัดไว้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เร่งน็อตเสร็จแล้วก็ต้องวัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่วัดไปแล้วนี่ มันจะผิดเพี้ยนไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราวัดกันใหม่เลยวางแผนดัดกันใหม่ ถ้ามัน ไม่หนีก็รอดตัวไป ก็โอเคครับมัน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้ค เช็คอีกทีเพื่อความมั่นใจ วันนี้ได้ไหม สั่งโช้คได้แล้ววันนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดัดฉากของแกนแผงคอกันต่อเลยครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คสามอย่างได้ไปแล้วนะครับ เหลือฉากของแกนแผงคออย่างเดียวครับ ถ้าได้อันนี้ก็จบแล้ว เราจะกดมากกดน้อยกดแรงกดค่อยขึ้นอยู่ตอนเราวัดฉากนะครับ เพราะว่าเราวัดฉากแล้วเนี่ย มันมากหรือมันน้อยต้องจำไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยต้องกดเพิ่มนิดนึงนะครับ กดแรงอีกนิดนึง ถ้ากดเท่าเวฟมันจะ ไม่ทันการสักเท่าไหร่ครับ มันจะ กดแล้วมันเด้งคืนอ่ะกดแล้วเหมือนไม่ได้กดเลย เดี๋ยวลองวัดดูครับกดแล้ว ว่ามันเป็นยังไงบ้างไม่ได้ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะหลายรอบหน่อยครับ สังเกตไหมครับผมจะไม่ถอดแกนโช้ค ออกมาดัดนอกแผงคอเลยนะครับ ผมจะดัด ไปพร้อมทั้งกันทั้งโช้คทั้งแผงคอครับ ถ้าถอดมาดัด มันจะทำให้หัวโช้คบี้นะครับ แล้วก็ทำให้ใส่คืนเข้าไปใน ในแผงคอยาก น่าจะหลายรอบครับแกนแผงคอ ดูจากทรงแล้ว ดูจากสภาพแล้ว ถ้าเราดัดแกนแผงคอเสร็จแล้วเราต้องกลับไปรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดที่ดัด มาแล้วทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะครับ แนวแกนโช้คไม่ต้องรีเช็คครับมันวัดมาได้มาแล้ว มี มี ระนาบฉากของโช้ค ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เวอร์เนียร์ครับที่ต้องมารีเช็คกันใหม่ อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกหนึ่งรอบครับว่าเป็นไง ดัดตรงไหนก็วัดตรงนั้นนะครับ ดัดฉากของแกนแผงคอวัดฉากของแกนแผงคอก่อนเลย อย่างอื่นยังไม่ต้องวัดครับอย่างอื่นเดี๋ยวเราไปวัดตอนรีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุด โอเคครับ แกนแผงคอผ่านแล้ว ก็เดี๋ยวเรามารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันเลยครับ ฉากของโช้คครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เช็คทั้งหมดเลยนะครับที่เราดัดได้ไปแล้วนะครับ เผื่อว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเราจะได้ กลับแก้ไขทันครับ ครับผมอ่ะโช้คเรียบร้อยแล้วครับซ้ายขวาอ่ะเราเช็คเวอร์เนียร์กันอีกทีนะครับรีเช็ค ด้วยเวอร์เนียร์นะครับ แล้วก็เช็คระนาบครับโอเคครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ